นะโมตัสสะภะคะวะโต
แม่ลูกหลายเด้อลูกเด้อ
สัมพุทธัสสะ
เป็นอยืนบังคับพอเลยนะลูก
นะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แม่ขอโทษเด้อจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาลงอีสานโนเวียนมาถ่ายภาพให้แล้วภาพเก็บ
แม่ฮักลูกหลายเด้อลูกเด้อ
อานิมายังปันเตติจีวรานิสัพปริวรานิ
แม่กอดแม่ละ
โกสังฆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และก็ Facebook แฟนเพจบ่าว Phon Studio เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่าวพรก็มีภารกิจหนึ่งที่จะไปเฮ็ดในวันนี้เนาะพี่น้องก็คือภารกิจที่แบบว่าอ่าก็คืออันพอลากับน้องเอิญน่ะเดินทางมาจากบ้านเพิ่นเนาะมาจากบ้านโพนโดกโพนม่วงเนาะพี่น้องเพื่อจะมานัดเจอแม่ของน้องเอิญอยู่งานพระธาตุ อ่าภาพพระธาตุพนมเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่พรก็มาเป็นครั้งที่สองเนาะพี่น้องพระธาตุพนม ซึ่งวังช่วงสามสิวันวังช่วงสามสิวันผ่านมาก็ได้มาเนาะพี่น้องแล้วก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะก็เลยมันได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอัปเดตเรื่องราวที่แบบว่าแม่น้องเอิญกับน้องเอิญได้พ่อกันและพ่อลาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็เนาะพี่น้องก็ไปรอรุ่นนำกันเนาะพี่น้องว่าบรรยากาศที่แบบว่าเพิ่นได้พ่อลูกเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะไปพ่อแม่พี่น้อง
เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กำลังจะพาน้องเอิญไปหาแม่เนาะก็ก่อนไปก็ต้องว่าแอนก็จะได้ถามความรู้สึกของน้องเพิ่นกับพ่อลาเนาะว่าความรู้สึกมันเป็นจังได
โอ้เสื้อผ้าคนงามเลยเขา
คนละบาทงาบวงพบเสาเวียนตรงเข้าไปเลยบัตรอยู่ซ้ายมือนะที่ร้านเดียว
แม่นบ่กูส่งตัวนะ
หึ
แม่นบ่
เบิ่งอืมแม่เราอยู่บ่ไกลบ่ไกล
ใกล้แล้วพี่น้องไปวะ
สองร้อยบาทคนสุภกิจโชติตะวันพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนางอังลี่ จากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทร้านปูสองชั้นวัสดุตำบลอำเภอมหาชัยยโสธรหนึ่งร้อยบาทญาติธรรมอำเภอสองคออำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมิแม่งามเพชรท่าไทยพ่อประสงค์แม่บังออนสิงห์คำพ่อพิษณุแม่เกษราพรไพศาลวงศ์พร้อมญาติพี่น้อง
สวัสดีแม่ สัญญาณบ่ค่อยมีมาเพจสัญญาณบ่ค่อย
ได้นำขนมปังมาสามสิบชิ้นพร้อมเงินอีก 1,999 บาท
ฮอนจะก็จะขาด
นายสำเริง
อ่อนจะจะขาดดิก็ตัวน้อย
วังเสียง วันนี้ไม่มานะครับประชาสัมพันธ์เนาะ
น้อยบ่อ้วนคือแม่มัน
พระประหลัดวิรัตพรหมราช พระนัตศักดิ์ขยันวงศ์นายปิยเทพพรหมราช
แดดไปอยู่
นางสาวจันทิราพรหม
ไอ้ท้องบ่มาบ่
บ่ได้มา
ราช เด็กหญิงสุดารัตน์พรหมราช เด็กเด็กชายกิติกันพรหมราชนายอัครวิน
มีผู้อยู่เฮือนให้เขาเกลือเป็ดเกลือไก่ให้
ไปห่มไป
อับสายสิริ
เอาไปห่ม
ไอ้ท้องอยากกินปลาหมึก
จากพระพนมอีก
เอา
อืม
หนึ่งร้อยบาทสาธุยายขานดวงอุ่นดี
ซื้อปลาหมึกกลับไป
มาเห็นแล้วบ่เอ้ย
จากอำเภอนาแกอีกหนึ่งร้อยบาท นางสาวอุพัฒน์จากบ้านสุขเกษมนาแกหนึ่งร้อยบาท
มาแต่เมื่อวาน
ครอบครัวเอกพันธ์หนึ่งร้อยบาท นายถนอมอนุ นางศรีละไมอนุ
ย่างไปห่มไปไป
ห้าร้อยบาท นายเจริญ
ไป
โสภาบุตรแสนนรงค์หนึ่งร้อยบาท
ไปตามเมื่อ นั่งนะกระเดิงนะ
อาประกาศอีกรอบเด้อนายสำเริงทองเสียง
เออ
ฮ้อนแล้วเนาะพี่น้อง
ที่มาจากคุ้มเขาหลวงอตอนนี้ให้มารับคุณพ่อคำพีคุณพ่อคำพีสมจันทร์ที่หน่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยเด้อตอนนี้คุณพ่อคำพีมานั่งรอแล้ว พ่อคำพีหลงปู่ตัวนี้แหละจักปู่ยุใส่
วางไว้ก่อน เอ้ย
เด้อนายสำเริงเด้อ
เมื่อย
อากาศร้อน
เป็นได้พอละหลังจากได้เห็นแม่น้องเอิญ
ประกาศอนุโมทนาร้านครูสองชั้นวัสดุ
ก็ ดีใจ เออ
จากอำเภอมหา
ทั้งแม่ได้ค่ะ
ชนะชัย จากยโสธรได้นำน้ำดื่ม
คือกันเนาะ
คือกันเลยเนาะหน้าแบบ
มาทำบุญอีกหนึ่งร้อยโหลสาธุ
แบบเดียวกันเลยเนาะพี่น้อง
เอาเอาหมวกออกนะลูก
เด้อพ่อเด้
คือกันเลย
อ อายุดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนให้กินจะพ้องจุกจะลงเด้อให้มั่นให้ยืนให้ร่ำให้รวยเด้อทานน้ำให้เป็นเศรษฐี
ฮอดแต่อี
นางแก้ววันโสภานางวันนิสาวันโสภาเด็กชายพัทรพลวันโสภาสองร้อยบาทนางเสวยโกต่างพร้อมลูกหลานหนึ่งร้อยบาทนางสวัยดวงมาลัยร้อยตำรวจเอก
เอาแล้วมันแต่อันนั้น มันแต่ ย่างมาแต่ด่าน
ดวงไทยดวงมาลัย
บ่ได้นั่งอะนะ
นางวางและอย่าวางเลยนางพรพิมลนาราชพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทเรือเอก
มาหอดแต่เมื่อวานมา ลงเครื่องบินอยู่สกลนคร
นัทพลนางพรพิรา
แล้วก็ไปไหว้
เดียที่จางพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
พระอยู่พูด
นางพักพลกิติสวกุลสองร้อยบาทแม่
มาก็จะได้สองคนจะได้เข้าไปตรงไหนแล้ว
คุณฤทัยวิไลของจากพะเยาหนึ่งร้อยบาท
เป็นไรบ่
นางแสวงสมฤทธิ์บ้านหนองเลียงเหนือ
บ่เฮ็ดอันเป็นซุ่มๆแบบอันนั้นน่ะ
จากนิคมคำสร้อยหนึ่งร้อยบาท
ใส่อันนั้นเนาะ
แม่ปัญหานินประกาศหนึ่งร้อยบาท
เป็นไง
นายสมชัยหุบนาคหนึ่งร้อยบาท เด็กชายธนากรสายแดงหนึ่งร้อยบาท
เป็นอะไรน้อง
นางสายสมรวงคำ
ฮะ ความรู้สึ เป็นอะไรเห็นแม่ครั้งแรก
หนึ่งร้อยบาทนางบุญมี
ไม่เกินแม่
ลั่นดาวอนยี่สิบบาทนะครับ
เกินแม่
เคินบ่
นายทวีศักดิ์บุญเยี่ยมหนึ่งร้อยบาท ครอบครัวจากสิบเอกวุฒิพงษ์คำทาจากร้อยเอ็ดสองร้อยบาท
เจ้าของว่า โอ้ยมันบ่ยามเจ้าของอยู่คนเดียวเลี้ยงลูก
ธิดายุวราช จากสมุทรปราการราชพนม
อืม
บ่มาเยี่ยมมาคอยวะสิแหละ ถ้าสิมาสอบเบิ่งอันแม่เพิ่นก็
จากราชพนมอีกหนึ่งร้อยบาท
เขาแต่เอา
นายรัศมี
น้องเมื่อแล้วก็ไปบ่ได้มา
ปากหวาน
อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกทั้งไตปลาหมึก
สนใจ
ร้อยบาท
กุนเชียงเอามาฝาก
ก็บ่ได้มาสนใจแล้วก็
มาแบบชุกละฮุกเนาะ
ร้อยบาทพ่อแก้วศรีโย
เงียบมิดสมอยเจ้าของว่า
อีกหนึ่งร้อย
เออ
โอ้ยคือบ่มาหาลูกหาเต้าเจ้าของว่าสิแหละก็ทนเลี้ยงลูกคนเดียวอยู่
บาท
มันก็บ่ได้สนใจเขาก็ไปหาไปมีผัวใหม่
ลูกก็คิดดื้อติบัดนี้
ดื้อฮะแหละ
คิดดื้อบ่
คุณยายสมจิตศรีโยพร้อมครอบครัวบ้านหัวดอนน้อยสามร้อยบาทเด็ก่ชายประกรณ์จอมสรักหนึ่งร้อยบาทพ่อประสิทธิ์
เออถ้าแม่สิพากเงินพากหยังก็ต้อง ผานพ่อ พ่อเป็นคนเอาให้เอาให้ลูกแล้วกับ
มื้อนั้นฝากมาให้พันหนึ่งมาบอกพ่อติ
เอ อบ่บอกพ่อ
พร้อมครอบครัว
แล้วก็เฮาก็บังคับลูกเฮาก็ต้องรู้จักการใช้เงินเออบ่แม่นว่าสิอยากได้แล้วให้เขาเพลิดเพลินเฮาเป็นคนบังคับ
ฟังความพ่อด้วยลูก
เป็นคนเลี้ยง
นายคณา
วันนี้สิฟังภาษาแม่บ่ออกได้บัดนี้
เฮาต้องรู้จิตเออ
เกี้ยวเขียว
ภาษาใต้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ต้องรู้จิตใจว่าเฮาเลี้ยงเขาตัวเจอสิเออ
ร้อยบาท
ได้เงินแล้วให้เขาบ่สิ
แม่ประสบแม่มายุรี
อืม
แล้วเขามันสิพังบ่เฮานั่นเฮาเลี้ยงลูกเฮาฮู้ว่าเออเป็นแนวใดแนวใดแนวใด
โอคาเพชร พร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาท
เออ
ก็ต้องฮู้เขาสิฝากเงินอย่างกันดีเด้อ
แม่ชูนนุนระหวังสปลาวอีกสี่สิบบาท
อ้ายเอ้ย ฝากแล้วก็เอาให้น้อง
แม่ถาวรประเสริฐ
คอยใช้คอยเลี้ยงลูกบ่แม่นว่าสิ
จากแก่งคอยชัยภูมิหนึ่งร้อยบาทนางกันนิดา
ตามอำเภอใจได้ให้เงินข้อยก็ฮู้จัก ว่าเขาสิไปซื้อหยังสำหรับซื้อหยังคือเอาให้บ่แม่นว่า
เรืองหนึ่งร้อยบาท
อืม
นางเมธานีพ่อสายพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณพ่อจัน
เอาให้เขาแล้วก็ ไปทางบ่แม่นมันต้องบังคับลูกเลี้ยงลูก
ทำไทยนางก่อนหนึ่งร้อยบาท
แม่นว่าสิตามอำเภอใจเขาอยากได้ยามใดแล้วให้เขา
สมพันธ์
แล้วเขาบังคับเขาบ่อยู่
ร้อย สองร้อยบาท
เออ
แล้วเขาเป็นถูกใจได้ยินบ่
ธานีหนึ่งร้อยบาทครอบครัวพ่อสม
คืออ้ายบอกนี่อ้ายหวังดีเพื่ออ้ายเลี้ยงเพื่อสิใหญ่มานะ
แม่คำน้อย ไทยสมบัติพร้อมครอบครัว
โอ้ยเลี้ยงก็ฮักละเนาะฮักลูกเจ้าของอะล่ะ
เออ ก็ต้องฮู้คำว่า เออเขาจะฝากเงินมาให้ลูกกันนี่เด้ออ้ายเอ้ยฝากเมื่อละ
เอาหันหน้าไปใช้บัดนี้
สมบัติ
เออหันมา
อีกหนึ่งร้อยบาทครอบครัว
แล้วก็
นางอรพันธ์กลินจากวัดหัวดอนน้อยสองร้อยบาทนางสาวตะนิตา
อ้ายเอาให้น้องเท่านั้น คอยเป็นคนเลี้ยงมัน ถ้าคอยบ่ให้แล้วมันสิใหญ่บ่ลูกนะ
นายวสันต์เป็นสุขจากสุรินทร์
เฮาบังคับเฮาต้องว่าเออเอาให้เขาว่าฮู้จักเขาใช้จ่ายในนั้นในนี่บ่แม่นว่าอยากได้เท่านั้นแล้วเอาให้บัดซี่
หนึ่งร้อยบาทแม่ลำไพ พาพร้อมครอบครัวจากหนองสะพังหนึ่งร้อยบาท
เจ้านายบอกว่าอัน
นะ
ครอบครัวนางสุภนันท์รัตวงศ์หนึ่งร้อยบาท
พ่อแล้วก็โทรหาเพิ่นได้เพิ่นไปไหว้พระธาตุอยู่พุ่น
เออก็ต้องฮู้เลี้ยงลูก
จันทร์ปภาวตาพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางดาแสงชมพูหนึ่งร้อยบาทแม่จิตเลขาผาการหนึ่ง
บ่ได้อ้ายนี่สิเป็นทุกข์ใจ เลี้ยงลูกก็ลำบากพอแห้งแล้ว
อืม
แล้วสิมาถูกใจนำลูกอีกมันบ่ได้ง่ายได้เลี้ยงลูกการเลี้ยงลูก
เออ
จิต
ฟังความพอเด้ออีหลาเด้อ
เออ
ครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
นั่นแหละตอนใดก็สิเอาไปเฮ็ดบัตรแล้วก็โทรเมื่อบอก
หนึ่งร้อยบาท
เออ
สิพาน้องลงไปบัดนี้
บ่อันหนูว่าอัน
บาทนางสาวกับ
หนูขึ้นไปลาวสงกรานต์เลยนะสงกรานต์แล้วก็มาไอ้วสิพาไอ้ทองลงมานำอันไอ้ทองมาเป็นหมู่นำเฮ็ดบัตรแล้วก็ค่อยมาส่งนี่นะพาไปเฮ็ดบัตรก่อนก็มาส่งพร้อมไอ้ทองไอ้ทองที่ลงไปเล่นน้ำอยู่
สามารถโพจะอาจสามารถ
อืม
เออวันน่ะสงกรานต์หนูสิมาวันที่สิบอ่าวันที่สิบเอ็ดสิบสอง
บุญอยู่บ้านกับวันที่สิบห้าสิบหกอยู่บ้าน
หนูจะขึ้นมาเออ เออไอ้ทองบอกแล้ว อืม อันหนูสิขึ้นมาไปลาวแล้วก็พาลงไปเฮ็ดบัตรพร้อมเลยเทื่อเดียว แต่อันนู้นเดินเรื่องเรียบร้อยแล้วพาแต่คนไปก็เฮ็ดได้เลยเพราะว่าหนูมีพี่น้องอยู่อันที่สอนอวังทองหลางน่ะ เออ พี่น้องหนูเฮ็ดงานอยู่บัตรประชาชนอยู่หั่นพอเดินเรื่องให้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ว่าอันพาคนไปแล้วก็เฮ็ดบัตรเลยนั่น
นั่นแหละก็จะให้
จ้ะ
ลูกมีบัตรประชาชน
แล้วก็มาส่ง เอออยากให้ลูกมีบัตรประชาชน
พอว่าไปพุ่นเออ ไปพุ่นมาพี่มันจังง่ายมันจังสบาย
มันยังไง ที่ตนน่ะนะ
เออ
ตนลูก
มันลำบาก ก็จังว่าติดต่อหาแมวนะ
อืม
ว่าลูกใหญ่มาแล้วเออพ่อแม่ก็บ่เห็นแล้วสิบังคับ
ตัวน้อยน้อย
สิลำบากใจบ่แลแล้วเลยบอกบอกน้องเขา
อืม
พ่อเพิ่นก็แซดมาแต่พุ่นแหละแซดมาแล้วก็เงียบเลยบ่เห็นโทรมาเลย เจ้าของว่าย่านอันเพิ่นเข้าใจผิดกับเมียเพิ่นเลยบ่อยากแซดไปหา
อ๋อ
ข่อยนะแล้วก็บ่แซดเขาก็บ่ได้แซดไปเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นมาแล้วเขาก็อย่าข่อยเป็นคนอันขี้เกรงใจ
เออ ก็หูอยู่เนาะไอ้ลาเป็นจังใดเนาะอ๋อก็หูอยู่
เออเป็นคนขี้เกรงใจเขา และเขาก็มีลูกมีเมียแล้วบ่อยากโทรไปรบกวนบ่อยากแซดไปรบกวนจักหน่อยเขาสิเข้าใจผิดว่าเฮาอยากขอเงินขอทองนำเขาบ่สินะ
เออ บ่ต้องขอดอกเอาน้ำหนูนี่ล่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็บ่อยากแซด
เพิ่นบ่ได้พ่อหน้าเลยเป็นจังได๋พ่อลา หลังจากที่ได้พ่อแม่น้องเอิญอีกครั้งหนึ่ง
ก็ได้เพิ่ง ก็ให้เขามาเจอลูกเขาก็ดีใจเพราะว่าเขาเลี้ยงมากัน16ปีแล้วบ่ได้เจอหน้า
อ้ายมีใบมันเลขที่บัญชีบ่
มีเยอะบ่แล้วอยู่บ้าน มี
หนูบ่ได้พกเงินสดมา เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีเอาเงิน
โทรศัพท์เสียนะ
เดี๋ยวเลขบัญชีไปแลถ้าไปแลจังเอาก็ได้บ่พรมีเงินสดบ่
แจ้งที่หน่วยประชาสัมพันธ์ด้วย
บ่มี
บ่ได้พกเงินสดมา
บ่พรมีบัญชีอยู่ถ้าว่าเงินบ่พรทอนเลยให้โอนเข้าของบ่พร
เออโอนนำบ่พรบ่พรเอาเงินสดให้เพิ่นได้บ่ว่าสิโอนให้3,000
บ่มีบ่ฮอด
เออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีไอ้ลาก็ได้
โอนเมื่อบ้านก็ได้
เดี๋ยวเราเออ เดี๋ยวแม่โอนเงินให้เด้อลูก เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวแม่เฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อให้เด้อลูกเด้อ
อันนี้ก็โทรศัพท์นี่ก็ว่าพาไปแปลงมันนั่นลำโพงมันพักแบบ
เออ
มันต้องใส่หูฟังมันจะได้ยินน่ะลำโพงขาด
เออ
เจ้าของว่า
เห็นแล้วบอก
พ่อและเวียกสิพาไปแก้กอก
เออ
พาไปอันนั้นเปลี่ยนลำโพงมัน
แม่นบอกพ่อ
สายลำโพงขาดมันบ่ได้ยิน
อืม
แล้วมาใส่เสียบหูพัง
เด็กหญิงนิตยากรศรีนิเวศพร้อมครอบครัวจากบึงโขงหลงหนึ่งร้อยบาท นางทองเรียนหงไพลินหนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาเด้อคนที่เก็บโทรศัพท์ได้
อยู่บ้านฟังความพอเด้อลูกเด้อ
เออเพื่อน
เดี๋ยวสงกรานต์แม่ไปเด้อ
ดีใจแล้วละบาทนี่เอาที่พ่อกันระมัดระวังเด้อพ่อเด้อระมัดระวังเด้อระมัดระวังอย่าให้หายอีกเลยถ้าคนอื่นที่เขาอาจใจไม่ดีคือ
น้องมันก็ปากบ่ออกเนาะ
นั่นแหละนายสรายุทธใจทนพร้อมครอบครัวจากบึงกาฬ
นั่นแหละ FC เพิ่นเห็นมันก็เออเพิ่นก็เมื่อฮอดบ้านพอได้มื้อนั้นน่ะเพิ่นอยู่พิจิตรเพิ่นเมื่อฮอดบ้านเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสงสารเพิ่นว่าเพิ่นแล้วก็เมื่อฮอดบ้านมื้อนั้นน่ะ
พระมหาวิษณุปัญญาเสโสปรเรียนธรรม
พวกอัน YouTube บ้านโคกใหญ่แหละพาเมื่อมื้อน่ะ
อาคณะสงฆ์และก็นางลำจิตอาสาวัดเกาะแก้ว
ก็เมื่อ ก็เอาเงินให้พันหนึ่งกับแสนหนึ่งเพิ่นเอาให้มื้อแล้วก็ขอบใจเพิ่น
ถวายองค์พระบรมธาตุองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์วันนี้เราจะได้กล่าวคำถวายของบุญญาติโยมที่อยู่ใกล้เคียงและบริเวณอยากได้อานิสงส์ก็ว่าตามเด้อเอาตั้งนะโมความตามสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต
แม่ลูกหลานเด้อลูกเด้อ
สัมพุทธัสสะ
ลูกอยู่ที่บางความพอเลยนะลูก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แม่ขอโทษนะจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาลงที่สามโมเวนมาถ่ายภาพได้แล้วที่ภาพเก็บ
แม่ฮักลูกหลายเด้อลูกเด้อ
อานิมายังปันเตติจีวรานิสัปปริวรานิ
แม่กอดเนี่ยล่ะ
สังฆัสสะ
โทรมาโทรเมื่อแนวอ๋อมีแต่แชตแล้วก็บ่คุ้นเคย ต้องโทรหากัน มีแต่แชตแชตแชตคำหนึ่งเออเว้ามันก็แบบแชตนะมันก็แบบคือคนใบ้นี่แหละ ตอบกันก็ต้องโทรเมื่อหาลูก โทรเมื่อหาอ้ายซั่นจังซี่บ่แม่นว่าสิแชตไปแชตไปแล้วมันก็บ่ฮู้เรื่องกันบ่ได้เว้ากันมันก็บ่คุ้นเคย
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อยากเว้าหยังก็เออโทรมาบัดสิบ่แม่นเออแชตไปลางเทื่อเราก็บ่ได้อ่านในนั่นนี่ก็ต้องโทรไปหากัน
ดีใจบ่ล่ะ
ต้องโทรถามลูกนั่นนั่นแนวนี้
เดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดงาน สี่ห้ามื้อก่อนเด้อแม่ส่งเงินไปให้ซื้อโทรศัพท์เด้อล่ะเด้อแม่เงินส่งส่งเงินไปให้ไปซื้อโทรศัพท์กับพ่อลาให้พ่อป้าลาพาไปเด้อ
ขอน้อมถวาย องค์พระบรมธาตุ
ลำบากได้เลี้ยงลูกบ่แม่นบ่ลำบากได้
ลำบากตัวเนาะ
เออลำบากได้เออ
อย่าดื้อเด้อลูก มาเป็นแม่ย่าแม่ยิงเด้อ
พ่อนี่แหละลำบากถูกใจ ลูกไปนั่นไปนี่สินอนรับบ่เจ้าว่าผู้เป็นพ่อ
บ่รับแล้ว
เออ แม่นแล้วผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ผู้อยู่ใกล้แม่นแล้วเว้าได้
จะเครียดอิหยังก็สร้างอยู่บ้านอย่าไปไส
ผู้อยู่ใกล้นี่ลูกไป กลางคืนโทรบ่ติดพ่อก็ลำบาก
อืมก็ดีใจแฮงแฮงอะล่ะเฮ้ย
โทรลูกบ่ติดนอนให้คนเดียว
อืมเอาดีใจเจอเจ้าเวลาเอ้ย
ต่อองค์พระธาตุพนมที่ยังไม่เป็นผลสำลิดขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดีใจอ้ายเอ้ยดีใจแฮง
ไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นกรรม ไม่ให้เป็นเวร
ดีใจ
ให้ข้าพเจ้า
นั่นแหละคำใดบ่ได้เคยว่า เอ่ยว่า ถูกใจเก็บไว้คนเดียวขังไว้อยู่ในใจคนเดียว คนบ่เลี้ยงบ่ฮู้ดอกว่าเป็นแนวใดอ้ายนี่ถูกใจพอตาย แต่ว่าหวานอมคมกลืนอยู่ในใจ
อืม
เพื่อลูกที่ใหญ่มาคนหนึ่งนะเลี้ยงลูกอ้ายก็พอแห้งแล้วก็มันเลี้ยงน้องเขา
เจอแม่ดีใจบ่ละ
มีหยังก็มีหยังก็โทรมือโทรไปหาบ่แม่นว่าสิแซดแซดหาแล้วมันบ่คนเฮามันต้องได้เว้าได้ปากนำกันแม่นอยู่แซดนะ
อืม
มันคือคนใบ้นี่แหละ
บอกว่าโทรศัพท์มันบ่ค่อยดี มันว่าโทรศัพท์มันอยากได้ใหม่โทรศัพท์มันบ่ค่อยดีแล้วอย่าลืมส่งเลขบัญชีให้หนูหน่อยเด้อ
แม่แม่น้องเอิญนี่มามาฮอดจากโมงอันนี้
มาฮอดเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ก็บินไปหกโมงกว่ามาฮอด อยู่สกลนครก็เจ็ดโมงกว่าๆจ้ะ
โอ้มาฮอดนี่บ่ มาฮอดเมื่อวานนี่บ่
จ้ะมาฮอดเมื่อวานจ้ะ
แล้ว และและสิกลับเลยบ่บัด
อ่ามื้ออื่นเช้าก็บินกลับกรุงเทพจ้ะ
อ๋อ
ไปเฮ็ดงาน
คือแม่น้องเอิญนี่มากับผู้ใด
มากับเจ้านายสองคนค่ะ
อืมเพิ่นพามาบ่
เพิ่นพามา
เพิ่นก็ตั้งใจมาไหว้พระธาตุ
จ้าเพิ่นมาทุกปีอยู่แล้ว
โอ
ก็เลยมานำเพิ่น
้ ดีดีดี
นี่เธอเพิ่นก็ไปไหว้พระธาตุอยู่ทางใน
โดยและที่ไปที่มาน่ะเป็นจังได FC เพิ่นอยากรู้ว่าที่ไปที่มาเรื่องแบบนี้นะ
อ๋อ
หมายถึงว่าเจ้าน่ะแตะก่อนน่ะบ่พร้อมบ่
บ่พร้อมจ้ะบ่พร้อมที่ว่าอันเลี้ยงลูกงานก็ต้องเฮ็ดแต่วันนี้ลูกก็ลูกน้อยเลี้ยงเลี้ยงจะเลี้ยงลูกนำเฮ็ดงานนำบ่ได้จะไอ้อยู่แต่ก่อนเจ้านายเก่าน่ะ
อ่า
คือเฮ็ดงานนี่เขาเฮ็ดงานเนาะเขาเขาก็อยากให้เขาเฮ็ดงานเต็มที่ เขาบ่อยากให้มีลูกน้อยน่ะเออไอ้ลาก็บอกไอ้ไอ้เมียเพิ่นก็บอกว่า
แม่น
เอาไปฝากผัวเขาเลี้ยงไว้ อืม
เมียผู้เว้าบ่
ผัวเพิ่นใจดีเพิ่นว่าเลยฮักลูกฮักเด็กน้อย เออ เอาไปเพิ่นก็เพิ่นก็ฮักเพิ่นก็แพง
และชวนเจ้ากับสามีเจ้าน่ะก็เลิกกันตั้งแต่นั้นมาบ่
จ้าเลิกกันจ้ะ
อ๋อ แล้วที่นี่แหละเรื่องน้องเอิญนี่ทั้ง
เลิก เลิกกันข้อยก็บ่บ่มีบ่บ่บ่มีผู้บ่าวอีกเลย
ตอนนี้เจ้าก็โสดมาตั้งแต่พุ่นเนาะ
จ้า ตั้งแต่พู้นล่ะเฮ็ดงานก็เลี้ยงลูก คนใหญ่ก็ส่งเงิน
และคือแม่น้องเอิญน่ะมีลูกสองคนแล้วตอนนี้
จ้ามีลูกสองคนคนหนึ่งเอื้อยน้องเอิญชื่อน้องไม้
เอื้อยของน้องเอิญ อยู่ อยู่ไสตอนนี้
จะอยู่ใต้นะจ๊ะ
อืมตอนนี้ก็อายุ10กว่าปีแล้วบ่
สิบแปดค่ะห่างกันสองปี
18 ปีแล้วเฮียนอยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ก็แบบน้องเอิญนี่บ่เอื้อยเพิ่นแบบเดียวกันนี่บ่
อ่าคนละแบบ
คนละแบบเลยบ่
อนุสูง
อ๋อ
ขาวอนุสูง
และต่อไปมันนี่แม่น้องเอิญนี่สิเอาจังใดกับน้องเอิญและสิพากแบบให้อยู่น้ำพอล่าเลยบ่
ใหญ่ จ้าอยู่น้ำพอลาแต่ก็แม่ก็ส่งเงินให้เออ แล้วแม่ก็มายาม
มามาเยี่ยมยามเนาะ
จ้า
แต่ว่าคิดว่าลูกนี่คือสิบ่ไปได้นำเจ้าเนาะ
คิดความคิดอ่าของหนูก็คือหนูนี่ล่ะผู้ใดเลี้ยงหนูก็ฮักผู้นั้น
อ๋อ
เออแต่ความจริงเนาะเออ เขาก็ฮักอยู่ว่าเขาเป็นแม่ แต่ว่าคือความสนิทสนมมันบ่คือคนเลี้ยง อืม
แม่นแม่นแล้ว FC ถามมาว่า เป็นหยังคือบ่ส่งเสียลูก และทั้งเจ้าก็หาเช้ากินค่ำแม่นบ่
ก็เฮ็ดงานไปเฮ็ดงานรายวันนี่ล่ะก็ว่า
หาเช้า
ส่งเนี่ยมันส่งได้ แต่เฮาส่งไปทางใดเฮาบ่บ่พ้อเพิ่นบ่ติดต่อกันบ่ได้ก็เลยส่งบ่เออ
ก่อนแต่ก่อนน่ะเนาะ
จ้าอันนี้ติดต่อกันได้ก็คือส่งได้แล้ว เออฝากให้ได้เออ
ก็คือทางเจ้าก็หารายวันเนาะก็บ่ค่อยจะมีเงินปานใด
จ้า จ้าก็ส่งเสียลูกเสียงส่งเสียลูกผู้นู้นก็สิจบม .6 แล้ว
และเหตุผลที่เจ้าเอามาส่งตอนนั้นแหละเบอร์หายไปเลยบ่ส่งนั้นน่ะ
โทรศัพท์ตอนนั้นก็คือโทรศัพท์เสียแล้วก็โทรศัพท์เสียทั้งรถแล้วก็เบอร์บ่มีเบอร์ผู้ใดเลย
หายไปเลย
ติดต่อไผบ่ได้จ้ะ
แล้วคือได้ยินข่าวว่าเจ้าอยากมาหาแล้วแต่บ่ฮู้จักทางแม่นบ่
จ้า
อ๋อ
มาหาแล้วแต่บ่รู้จักว่าไปบ้านใดจำบ้านบ่ได้
จำบ้านบ่ได้มาครั้งหนึ่งบ่
น่ะ เออไปฮอดสวรรค์แล้วอันสองแถวบอกว่าจะไปบ้านใดค่อยก็บ่ฮู้ก็ค่อยสิเจ้าเขาเขาสิไปส่งเจ้าหม้องใดบัดนี้ฮู้จักไอ้ลาบอกเขาบอกว่าไอ้ลามันมีหลายบ้านนี่มันหลายบ้าน
บ่ฮู้จักฮอดบ้าน
ไอ้ลาไอ้ลาเอเตี้ยนั่นก็เลยว่าไอ้ลาเอเตี้ยจักเพิ่นอยู่บ้านไหนเขาก็ตามให้บ่ได้แหละเขาบอกก็ติดต่อไปเพจอีเตอร์อีจันเพิ่นบอกว่าอันเอ้ยมันต้องตามคิวเพราะว่ามันบ่มีค่าใช้จ่ายเขาบ่บ่บ่ได้คิดค่าอีหยังมันต้องตามคิวเพิ่นมันบ่ทันได้ฮอดคิวเจ้า
เจ้าก็เคยติดต่อไปแล้ว
ติดต่อแล้วจ้ะ
อืมได้เห็นลูกเป็นจังไดดีใจแฮงเนาะ
ดีใจแฮงตั้งแต่มื้อแรกเลยได้ยินข่าว อันเมียพ่อเพิ่นส่งให้ในเฟซ
อ้อ
อ่าเมียเมียพ่อเพิ่นน่ะอ่าส่งให้ในเฟซเจ้าเห็นเห็นคลิปลูกละบ่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นลูกใดก็เลยถามถามเพิ่นลูกเจ้าที่อยู่ฝั่งลาวหั่นตามหาแม่
อ้อ
ก็เลยเข้าไปเบิ่งโอ้ดีใจแฮง
ดีใจแฮงเนาะ
จ้ะก็ขอบใจบ่าวพรหลายๆแต่บ่มีบ่าวพรก็คือบ่มีมื้อนี้
แต่ผู้เป็นแม่เนี่ยคิดฮอดลูกตลอดเลยเนาะ
คิดฮอดลูกตลอด
แต่คือจำเป็นสุดๆเนาะ
จ้าหาบ่พ้อแต่ว่าสงกรานต์นี่ถ้าบ่พ้อแบบนี้ก็สงกรานต์นี่คือสิมาหาอีก
อ่า อ๋อ
เออ
แต่หลังจากนั้นก็เฮิงปานใดจังสิพาน้องเอิญไปเฮ็ดบัตรประชากร
นี่แหละสงกรานต์จ้ะ
สงกรานต์
จ้ะสงกรานต์พาลงไปเฮ็ดบัตรแล้วก็เฮ็ดบัตรเรียบร้อยแล้วก็พากลับมาใหม่พามาส่ง
อ๋อ
ให้พ่อเพิ่น
น้องเอิญก็บ่กล้าเว้าเนาะก็อายๆเนาะพี่น้อง
ก็ครั้งแรกเนาะที่เจอแม่
ครั้งแรกหลายก็คือกันกับแม่เลยเนาะลักษณะเดียวกัน
จ้ะ แต่เราก็เข้าใจลูกเพราะเราบ่ได้เลี้ยงลูกเราต้องทำใจให้ได้
แม่นแหละแม่นพากินข้าวกินน้ำแล้วไป จังว่าเพิ่นหิวข้าวแล้วบ่ช่วงนี้เที่ยงแล้วเดี๋ยวไปหากินข้าวพู้นแหละ มีร้านอาหารตามสั่งอยู่ก็ยินดีนำหลายเนาะ
หนูบ่มีบัตร ATM แหมหนูมีแต่แอปธนาคาร
เอาล่ะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งประพรก็ได้อันสอบถามทางแม่น้องเอิญแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าช่วงนั้นน่ะคือแบบว่าคือจำเป็นเนาะพี่น้องจำเป็นสุดๆเลยจำเป็นอีหลีหลอนะก็เลยแบบว่าอยากเฮ็ดงานนำแหน่แล้วก็เลี้ยงลูกแหน่ก็เลยแบบว่ามันบ่สะดวกเนาะก็เลยพากไอ้ลาเพิ่นเลี้ยงเนาะตอนนี้ไอ้ลาเพิ่นก็เลี้ยงเลี้ยงก็ว่าอายุ10กว่าปีเนาะ16ปีแล้วก็ทีนี้แหละก็เลยแบบว่า อยากตามหาแม่เนาะพี่น้องก็เลยตามช่วงเดือนหลังมาก็ได้พ่อเนาะแต่ก็มื้อนี้ก็เลยแม่กับลูกได้ได้มานัดเจอกันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็คือกันกับลูกของเพิ่นเนาะพี่น้องผู้เป็นแม่เนาะผู้เป็นลูกก็คือกันกับแม่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ดีใจนะเพิ่นหลายหลายนะพี่น้องที่ได้พ่อที่ได้พ่ออ่ากับลูกกับแม่น้องเอิญได้พ่อแม่แม่น้องเอิญได้พ่อลูกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่พรมาจังหวัดนครพนม ดูงานพระธาตุสองครั้งเนาะพี่น้องเนาะสองครั้งเลยครั้งที่หนึ่งก็ประมาณสี่ห้าวันที่ผ่านมา ครั้งที่สองก็มาอีกเนาะพี่น้องคือมานี่แหละมาอัปเดต การพบเจอกันลูกกับแม่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่พรก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ฮะมาเนี่ยก็ยังบ่กินข้าวเช้าเลยเพราะว่าพาวอะนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาแต่เช้าๆนะพาวก็เลยบ่กินข้าวตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเนาะพี่น้องตอนที่บ่พรถ่ายทำในขณะนี้เนาะเป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะ เดี๋ยวจบคลิปนี้บ่พรก็จะไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อพรก็สิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะจากใดใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพ่อพรเด้อพ่อพี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อพรเห็นรายการวันนี้ตลอดไปเนาะซึ่งภารกิจนี่ก็ถือว่าแม่กับลูกได้พ่อกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดี